นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดแล้ว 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 ร้านอินพัฒน์การค้า ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ตั้งอยู่ข้างตลาดสดเทศบาลตำบลไทรงาม ติดกับร้านโต๊ะจีนเจ๊ใหญ่ เปิดให้บริการวันที่ สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เป็นต้นไป
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ร้านค้าของคนในชุมชน เพื่อชุมชน เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ พบกับสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย แบบเรียงแน่นจัดเต็มกว่า สองพัน รายการ ของกิน ของใช้ โปรแรงๆ ลดสนั่น ลดทุกวัน ลดทุกสัปดาห์ ถูกจริง ถูกกว่า ท้าให้คุณพิสูจน์ ยินดีรับบัตรสวัสดิการ เราชนะคนละครึ่ง และโครงการอื่นๆของทางภาครัฐ และรับชำระค่าไฟฟ้า น้ำประปา สาธารณูปโภค รับโอนเงินทุกธนาคาร พร้อมมีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน โทรเลยศูนย์แปดหกสี่แปดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
และ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าสาม หกสามสองสี่ พกบัตรประชาชนมาสมัครสมาชิกสะสมแต้มด้วยนะครับ อย่าลืม เปิดแล้ว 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 ร้านอินพัฒน์การค้า ร้านถูกดีมีมาตรฐาน ตั้งอยู่ข้างตลาดสดเทศบาลตำบลไทรงาม ติดกับร้านโต๊ะจีนเจ๊ใหญ่ เปิดให้บริการวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นต้นไป ร้านสะดวกซื้อสนิทใจ ร้านค้าของคนในชุมชน เพื่อชุมชน แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม